สวัสดีครับทุกคนวันนี้มาพูดถึงตัวของกล้อง Canon PowerShot V1 ในเรื่องของแบตเตอรี่ครับหลังจากที่ได้ทำวิดีโอลักษณะที่เป็นรีวิวเชิงประสบการณ์ไปเนี่ยก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับได้รับการตอบรับที่ดีมากนะครับในวิดีโอนี้เนี่ยสำหรับคนที่ซื้อตัวของกล้อง Canon PowerShot V1 มาเนี่ยแน่นอนเราจะได้ตัวของแบตเตอรี่มาก้อนเดียวเนี่ยคำถามคือมันสามารถใช้งานเนี่ยถ่ายวิดีโอต่อเนื่องเนี่ยแบตเตอรี่หนึ่งก้อนเนี่ยมันสามารถใช้งานได้ขนาดไหนนะครับแล้วก็ถ้าจำเป็นที่ต้องซื้อตัวแบตเตอรี่เพิ่มเติมเนี่ยเราจะซื้อตัวของที่เป็นแบตเตอรี่ของ Canon ดี หรือจะไปซื้อตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นยี่ห้ออื่นนะครับ ซึ่งในวิดีโอนี้เนี่ยผมมีแบตเตอรี่อยู่ทั้งหมด 3 ยี่ห้อด้วยกันครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบในสถานการณ์เดียวกันของแบตเตอรี่ทั้ง 3 ก้อนเลยเนี่ย ทั้งตัวของ Canon เอง ทั้งตัวของ Kingma นะครับที่หลายคนชอบว่าเฮ้ยแบตเตอรี่มันราคาถูก แล้วก็อีกก้อนหนึ่งก็คือตัวของ K&F Concept ครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าตัวของแบตเตอรี่แต่ละยี่ห้อเนี่ยทำเรื่องของการใช้งานเนี่ยบันทึกวิดีโอต่อเนื่องเนี่ยได้ยาวนานขนาดไหน เดี๋ยวไปติดตามกันดูครับ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องการทดสอบตัวของแบตเตอรี่ที่ใช้คู่กับตัวของ Canon PowerShot V1 ตัวนี้กันนะครับ เริ่มต้นเลยเนี่ยก็คือผมใช้ตัวของแบตเตอรี่ของ Canon ที่มากับตัวกล้องเลยเนี่ยเราจะได้รู้ว่าเส้นมาตรฐานว่าเป็นตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เนี่ยมันทำได้ยังไงบ้างนะครับ ซึ่งในการทดสอบนะครับตรงนี้ผมก็อยู่ในห้องเนี่ยครับตั้งกล้องอยู่ในห้องนี้เพียงแต่ว่าไม่ได้เปิดแอร์ในขณะทดสอบนะครับก็คืออุณหภูมิในห้องอยู่ที่ประมาณสัก 33 34 นะครับเป็นวันที่ฟ้าครึมๆนิดนึงไม่ได้แบบว่ามีแดดจัดไม่ได้ร้อนจัดมากนะครับแล้วก็เรื่องของตัวการตั้งค่าถัดมาของผมนะครับก็คือผมทดสอบโดยใช้ตัวของ 4K 25 เฟรมในตัวของ bitrate สูงสุดในตัวกล้องเท่าที่มีให้เลือกนะครับตรงนั้น แล้วก็ถัดมานะครับที่ผมตั้งค่านะครับก็คือผมตั้งค่าให้ตัวกล้องเนี่ยมันทนร้อนในระดับสูงสุดนะครับเท่าที่ตัวกล้องมีให้เลือกตรงนี้ แล้วก็เรื่องของพัดลมระบายอากาศในตัวกล้องนะครับผมตั้งค่าเป็น auto นะครับเหตุผลที่ผมตั้งค่าเป็น auto เนี่ยเพราะผมคิดว่า อยากให้ตัวกล้องมันคำนวณเองว่าแบบเฮ้ยถ้ามันร้อนในระดับนี้แบบนี้มันควรจะเป่าพัดลมมาแรงมาเบายังไงเนี่ยก็เลยตัดสินใจว่าตั้งค่าเป็น auto นะครับซึ่งในการทดสอบในเบื้องต้นนะครับก็คือทั้ง 3 ก้อนนะครับตรงเนี้ยผมก็จะชาร์จตัวของแบตเตอรี่ทั้งหมดเนี่ยให้มันเต็ม 100% ทุกก้อนเลยนะครับแล้วก็เอามาใส่ในตัวของกล้องนะครับซึ่งตอนที่ใช้ตัวของแบตเตอรี่ Canon เนี่ยก็ มันเหมือนเป็นเส้นมาตรฐานทุกคนเรายังไม่รู้ว่ามันทำได้ดีขนาดไหนนะครับซึ่งตอนที่ทดสอบปุ๊บกด record ไปเนี่ยก็ดูไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งถึงช่วงประมาณนาทีที่ 25 ผมก็ทำการเอาตัวของที่เป็นวัดอุณหภูมิอันนี้มาลองวัดดูว่าอุณหภูมิรอบๆกล้องมันเป็นยังไงนะครับเบื้องต้น ยิงตัวของที่วัดอุณหภูมิไปที่ตัวของหลังจอเนี่ยอุณหภูมิขึ้นมาก็ 40 นะ เพราะว่าตัวของการระบายความร้อนจากตัวของ body ตัวกล้องเนี่ยมันก็ถึงตัวของด้านหลังจออยู่แล้วตรงนั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ได้กางตัวจอออกมาเนี่ยตัวของความร้อนอุณหภูมิต่างๆ ที่มันสะสมอยู่ตรงบริเวณจอเนี่ยมันจะค่อนข้างสูงนะทุกคน แล้วก็ผมก็เลยทำการกางออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการวัดอุณหภูมิที่ด้านหลังตัวเครื่องจริงๆเนี่ยพบว่าตัวเครื่องนะครับตรงเนี้ยเวลาที่มันทำงานอยู่อย่างต่อเนื่องแบบเนี้ยอุณหภูมิจะสูงอยู่ประมาณสักประมาณ 50 องศาได้ครับตรงนี้ อันนี้ก็เอามาเป็นข้อมูลแจ้งให้ทราบนะครับ ได้ทั้ง 2 อย่างเลย เรา test ในเรื่องของแบตเตอรี่ไปด้วย แล้วก็ test ในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของ overheat ต่างๆ ไปด้วยว่าตัวกล้องเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับ นอกจากตัวของด้านหลังจอที่อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณเฉลี่ยประมาณสัก 50-52 องศาเซลเซียสเนี่ยก็คือ ผมก็ลอง test รอบๆตัวกล้องดูคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ว่า ถ้ามันเป็นการใช้งานจริง ๆ แล้วในจังหวะนั้นเราต้องถือกล้องนานๆเนี่ยตัวเครื่องมันยังจับได้แบบนี้ไหมนะครับเวลาที่จับถือในการที่เราใช้การตัวกล้องไปนานๆแล้วเราจับถือเนี่ยถ้าจะจับแค่ตรงเนี้ยยังถือว่าพอจะจับได้ทุกคนจากอุณหภูมิที่ผมทำทดสอบนะครับ สิ่งถัดมาที่อยากให้ดูนะครับ ตอนจังหวะที่เรา test มาถึงตอนที่เป็นนาทีที่ 25 แล้วเนี่ยก็คือเรื่องของความร้อนระดับความร้อนที่ขึ้นมาบนหน้าจอทุกคนกล้อง Canon นะครับเขาจะมีตัวของที่เป็นสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการเตือนเรื่องความร้อนนะครับ ก็จะเป็นตัวที่เป็นสัญลักษณ์รูปประหลอดความร้อนตรงนั้นก็จะมีตัวของขีดระดับเนี่ยอยู่ 10 ระดับนะครับ ความร้อนนะครับจากที่ผมทำทดสอบมาจนถึงนาทีที่ 25 ตอนนั้นเนี่ยขึ้นมาครึ่งหนึ่งครับอยู่ในระดับที่ 5 ครับ หลังจากนั้นการทดสอบก็ดำเนินไปนะครับ จนมาถึงช่วงนาทีที่ประมาณสัก 34-35 จะสังเกตได้ว่าตัวของระดับแบตเตอรี่เนี่ยยังคงเป็น 3 ขีดเต็มเท่าเดิมเลยทุกคน อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่โอเคมากนะครับ แล้วก็การทดสอบก็ดำเนินมาเรื่อยๆ จนกระทั่งมาถึงในนาทีที่ช่วงที่ 40-41 เนี่ยตัวกล้องนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเตือนว่ามันมีความร้อนสูงแล้วทุกคนอาจจะสังเกตได้ว่ามันจะมีเรื่องของตัวไอคอนการเตือนขึ้นมาใหม่อีกอันหนึ่งก็คือที่เป็นตัวของสามเหลี่ยมสีเหลืองนะครับ ตรงนี้ก็จะขึ้นเตือนว่าตัวกล้องมีความร้อนเริ่มสูงแล้วนะ แล้วก็สังเกตได้ว่าตัวของขีดระดับเรื่องของอุณหภูมิจะขึ้นมาในระดับอยู่ขีดที่ 6 แล้วก็ด้านล่างของตัวหน้าจอเนี่ยก็จะขึ้นเลยครับว่า low temp burn caution นะ ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเรื่องของการแบบว่าเตือนว่าแบบถ้าจะจับตัวกล้องเนี่ยมันจะร้อนมากก็แนะนำว่าไม่ให้จับนะถ้าเจอตัวของสัญลักษณ์แบบนี้ แล้วก็สิ่งถัดมาที่ในนาทีที่ 41 ตรงนี้นะครับที่เราเห็นกันแล้วเนี่ยก็คือตัวของระดับแบตเตอรี่ตอนนี้ลดลงไปขีดแรกเอาลดลงไปแล้วครับ ตอนนี้เท่ากับว่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยเหลืออยู่ 2 ขีดเท่านั้นครับ แล้วก็การทดสอบก็ดำเนินไปเรื่อยๆครับตรงนี้ จนกระทั่งถึงในช่วงนาทีที่ 60 หรือ 1 ชั่วโมงครับ ใช่แล้วครับ เราสามารถที่จะบันทึกต่อเนื่องกับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เองเนี่ยมาถึง ในระดับที่นาทีที่ 60 ได้โดยที่ยังไม่มีวี่แววว่าแบตเตอรี่จะหมดเลยครับทุกคน ในช่วงจังหวะเข้านาทีที่ 60 หรือ 1 ชั่วโมงแรกเนี่ยจะสังเกตได้ว่าตัวของไอคอนสามเหลี่ยมเรื่องของการเตือนเรื่องของความร้อนบนตัวกล้องว่าอย่าจับเลยเนี่ยก็ยังขึ้นเตือนอยู่นะครับ แต่คือผมก็ลุ้นจากที่ตอนแรกที่บอกไปว่าช่วงนาทีที่ 40 ที่มันขึ้นมาจนถึงนาทีที่ 60 เนี่ยก็ลุ้นว่าแบบเฮ้ยมันเตือนแบบนี้กล้องมันจะดับไหมมันจะ overheat จนดับหรือเปล่า ปรากฏว่ามันก็ยังสามารถที่จะถ่ายไปได้เรื่อยๆครับจนมาถึงนาทีที่ 60 ยังเห็นกัน แล้วก็เรื่องของระดับขีดตัวของการเตือนความร้อนเนี่ยก็คือขึ้นมาถึง 7 ขีดครับตรงนี้จาก 10 ขีด 10 เลเวลที่มันมีเนี่ยก็คือขึ้นมา 7 เลเวลพอเข้า 1 ชั่วโมง 3 นาทีหรือช่วงนาทีที่ 63 64 ตัวของแบตเตอรี่มันลดลงไปอีกขีดหนึ่งทุกคนตรงนั้น ซึ่งพอมันลดลงไปอีกขีดหนึ่งเนี่ยก็คือเราจะเห็นได้ว่าตัวของระดับแบตเตอรี่มันก็จะเป็นสีแดงแล้วครับตรงนี้เนี่ยจริงๆถ้าเป็นการใช้งานทั่วๆไปจริงๆถ้าเป็นคนที่แบบว่าใช้งานบ่อยๆเนี่ยพอถึงการเตือนตัวของแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ขีดเดียวและเป็นตัวของก้อนแบตเตอรี่สีแดงแล้วเนี่ยแน่นอนก็คือเราจะต้องทำการไม่ชาร์จแบตเตอรี่ก็ต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับแต่คือตรงนี้ผมก็ยังยื้อไปเรื่อยๆก็ให้มันถ่ายไปอยากดูว่ามันจะทนไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับปรากฏว่าผลสุดท้ายนะครับกับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เนี่ยสามารถที่จะ บันทึกวิดีโอต่อเนื่องได้ยาวนานถึง 1 ชั่วโมง 20 นาทีทุกคน ถึงจังหวะที่เป็น 1 ชั่วโมง 20 นาทีก็คือมันก็จะขึ้นเตือนไปเลยว่าโอเคตอนนี้แบตเตอรี่มันหมดแล้วนะตรงนี้มันก็จะขึ้นเป็นตัวของข้อความมาแล้วก็ตัวของกล้องมันก็จะ shutdown ไปเองตรงนั้นครับถือว่าตัวของคุณภาพของตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เนี่ยมันโอเคมากที่มันสามารถถ่ายวิดีโอได้ต่อเนื่องยาวนานถึง 1 ชั่วโมง 20 นาทีทุกคน ทีนี้มาต่อกันที่แบตเตอรี่ก้อนที่ 2 ครับที่ผมทำการทดสอบนะครับก็คือตัวของแบตเตอรี่ Kingma อันนี้นะครับตามสเปคที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับเขาก็บอกว่าตัวของแบตเตอรี่เนี่ยเขามี capacity ความจุแบตเตอรี่เนี่ยอยู่ที่ 1,040 มิลลิแอมเท่ากับตัวของแบตเตอรี่ Canon เลยครับ เหตุผลที่ผมเอาตัวของแบตเตอรี่หลาย ๆ ยี่ห้อมาทดสอบเนี่ย เพราะว่าเวลาที่เราจะซื้อตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นของแบรนด์กล้องเองเนี่ยอย่างของตัวของ Canon เนี่ยก็คือตัวของ LP-E17 เนี่ย เวลาที่เราไปดูเนี่ยโหถ้าเราจะซื้อแบบอีกก้อนหนึ่งเนี่ยก็คือราคาเฉลี่ยมันจะอยู่ประมาณสัก 2,500 อาจจะแบบว่าถ้าคุณได้โค้ดส่วนลดไม่ใช่โค้ดส่วนลดในแบบว่าในเว็บในแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะเหลือแบบ 2,000 ต้นๆ 2,100 2,200 อะไรแบบนั้น แต่คือถ้าเฉลี่ยเนี่ยว่าก้อนละ 2,500 แล้วถ้าต้องซื้อเพิ่มอีก 2 ก้อนเนี่ยก็คืออีก 5,000 นะทุกคนมันทำให้ บางทีเราก็รู้สึกโหเราไม่อยากจ่ายที่ราคาแบบนั้นนะตรงนี้มันก็เลยทำให้มันเป็นว่าเราหาตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นยี่ห้ออื่นที่มันราคาย่อมเยาลงมา มันก็เลยมาเป็นการทดสอบอันนี้นะครับ ซึ่งในก้อนที่2เนี่ยกับตัวของ Kingma เนี่ยราคาที่ผมซื้อมาอยู่ที่ประมาณเดี๋ยวผมดูกัน 220 บาทครับ เป็นราคาที่ถูกมาก แล้วผมคิดว่าตัวของ Kingma เนี่ยเป็นยี่ห้อตัวแบตเตอรี่ที่หลาย ๆ คนซื้อมาใช้ไม่ใช่แค่กับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เอง แต่คืออย่างในกล้องยี่ห้ออื่นของ Sony ของอะไรแบบนี้บางทีผมว่าหลายคนก็ซื้อของ Kingma มาใช้เหมือนกันนะครับ ทีเนี้ยเรามาทำการทดสอบในตัวของแบตเตอรี่ Kingma กันนะครับ ซึ่งตัวของแบตเตอรี่ Kingma แน่นอนผมก็ทำการชาร์จให้มัน 100% แล้วผมก็ทำการ run เหมือนกับตัวของที่ใช้กับตัวของแบตเตอรี่ Canon เมื่อสักครู่นี้ครับในการทดสอบอยู่ในสภาพแวดล้อมเดียวกันอุณหภูมิคล้ายกันมากนะครับตรงนั้น ซึ่งพอเรา test ตัวของแบตเตอรี่ Kingma มาถึงนาทีที่ 25 นะครับ ตรงนี้ก็คือทำการทดสอบเรื่องของอุณหภูมิแบบเดิมนะครับ ก็คือโอเค เราวัดตัวของอุณหภูมิที่ด้านหลังจอก่อนนะครับ ก็คือได้อยู่ประมาณสัก 40 นะครับ ตรงนั้นแล้วก็พอเรากางมาวัดด้านหลังเครื่องที่มันแบบว่าสะสมความร้อนอยู่ตรงนี้เนี่ยก็คือได้ถึงระดับเดิมครับ ก็คือที่ประมาณสัก 50 52 อะไรแบบนี้นะครับ สิ่งที่สังเกตได้ครับ พอพ้นตัวของนาทีที่ 25 มาแป๊บเดียวแล้วครับ ก็คือเข้านาทีที่ 26 ทุกคน ตัวของระดับขีดแบตเตอรี่เนี่ยมันลดลงไป 1 ขีดแล้วนะครับ ผมตกใจมากตอนที่ test ตัวของแบตเตอรี่ Kingma ว่าหุยทำไมตัวของระดับแบตเตอรี่มันลดลงไปเร็วจัง ถ้าเทียบว่าตัวของการที่มันระบุว่ามันมีตัวของ capacity เนี่ยอยู่ที่ 1,040 มิลลิแอมเท่ากับตัวของแบตเตอรี่ Canon เนี่ยแต่คือตัวของแบตเตอรี่ Canon กว่าที่ขีดตัวของแบตเตอรี่มันจะลดลงไป 1 ขีดเนี่ยมันทำได้นานกว่านี้มากตรงนั้น อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมแบบว่าเริ่มตื่นเต้นกับตัวของแบตเตอรี่ Kingma แล้วว่า มันน่าจะใช้งานได้น้อยกว่าตัวของแบตเตอรี่ Canon แน่ๆนะครับ
ทีเนี้ยพอทำทดสอบขึ้นมาถึงนาทีที่ 43
ตัวของแบตเตอรี่ Kingma มันหายไปอีกขีดหนึ่งแล้วครับตรงนั้น เท่ากับว่าตัวของแบตเตอรี่มันก็จะกระพริบเป็นตัวของไอคอนสีแดงแล้วตรงนั้น อันนี้ผมก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันว่า เฮ้ยแบตเตอรี่มันไปเร็วขนาดนั้นจริงๆเหรอตรงนั้น ปรากฏว่าก็สักพักหนึ่งครับพอ run ไปอีกไม่นานเลยครับ ก็คือเข้าสู่นาทีที่ 47 ครับตัวของแบตเตอรี่ Kingma อันนี้ก็คือเกลี้ยงเลยครับ แล้วก็ดับไปอย่างที่ผมถ่ายให้ดูนะครับ ตรงนั้นคำถามมันเกิดขึ้นกับผมเลยครับว่าเฮ้ยเราทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าตรงนั้น เราทำอะไรผิดหรือเปล่า ก็เลยทำการมีการทดสอบซ้ำนะครับกับตัวของแบตเตอรี่ Kingma จริงๆทุกอันเนี่ยก็คือมีการทดสอบซ้ำเพื่อให้ดูผลว่าเอ้ยครั้งแรกกับครั้งที่ 2 มันเหมือนกันหรือเปล่าตรงนั้น ซึ่งในครั้งที่ 2 ของตัวแบตเตอรี่ Kingma ที่ผมทดสอบเนี่ยก็ยังได้ผลลัพธ์เหมือนเดิมเลยครับ ก็คืออยู่ในช่วงประมาณที่นาทีที่ 47 เนี่ยตัวของแบตเตอรี่เนี่ยมันหายมันดับไปเลยครับตรงนั้นแล้วก็จะไม่มีการเตือนเหมือนกับตัวของแบตเตอรี่ Canon ด้วยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่มันทำให้มันมีความแตกต่างนะทุกคนตอนที่มันจังหวะมันดับตอนที่เราใช้ตัวของแบตเตอรี่ Canon เนี่ยมันก็ยังแบบว่าบันทึกวิดีโออยู่แล้วก็จังหวะมันตัดมันก็คือมันยังมีการใช้ไฟเลี้ยงแล้วก็ทำการบันทึกวิดีโอเนี่ยให้ไปเก็บในตัวของ Memory ให้ได้ปกติครับตรงนั้นแต่คือตัวของแบตเตอรี่ Kingma นะครับทั้ง 2 ครั้งที่ผมทำการทดสอบเนี่ย พอตัวของแบตเตอรี่หมดเนี่ย ผมไม่ได้ตัวของไฟล์วิดีโอที่ทำการบันทึกมาต่อเนื่องณช่วงเวลานั้นทุกคน อันเนี้ยมันทำให้ผมมาสังเกตว่าเฮ้ยทำไมมันมีข้อแตกต่างกัน ก็คือจังหวะที่ตัวของแบตเตอรี่ Kingma มันหมดครับ มันจะวูบไปเลย มันจะไม่มีเฮือกสุดท้ายที่มันเตือนขึ้นมาบนหน้าจอเนี่ยว่ามันกำลังจะแบตหมดแล้วนะ มันไม่มีจังหวะแบบนั้นเลยครับ ทั้ง 2 ครั้งนะครับที่ผมทำการทดสอบก็คือ ไม่ได้ไฟล์ แล้วก็จังหวะการดับก็คือเหมือนกันก็คือ พอมันถ่ายไปเนี่ย พอมันเหมือนแบบว่ามันแบบว่าโอ้ยแบตเตอรี่มันหมดมันก็ แล้วมันก็หายไปเลยตรงนั้น มันจะไม่มีการเตือนขึ้นมาก่อนนะครับว่าแบตเตอรี่มันกำลังจะหมดครับ อันนี้เป็นสิ่งที่อันตรายมากนะครับถ้าคนที่จะเลือกตัวของแบตเตอรี่ Kingma นะครับตรงนั้น ทีเนี้ยมาดูในตัวของแบตเตอรี่ก้อนถัดไปครับก็คือตัวของ K&F Concept อันนี้ครับตัวของ K&F เนี่ยราคาที่ผมซื้อมานะครับตรงนี้เดี๋ยวผมดูกันราคาอยู่ที่ประมาณสัก 400 บาท ด้านหน้าของเขาจะบอกว่าตัวของ capacity เนี่ยอยู่ที่ 1,250 มิลลิแอมป์ครับ การทดสอบก็ทำเหมือนเดิมครับ ก็คืออยู่ในอุณหภูมิห้อง 4K 25 เฟรม ในตัวของ bitrate ในระดับสูงสุดนะครับ แล้วก็การชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวของตัวก้อนแบตเตอรี่ก็คืออยู่ที่ 100%นะครับการทดสอบก็เหมือนเดิมครับ พอมาถึงก้อนที่ 3 เนี่ยผมว่าทุกคนก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าผมจะทดสอบยังไงนะตรงนั้น จากที่นาทีที่ เริ่มต้นบันทึกไปถึงนาทีที่ 25 ก็คือตัวของกล้องก็จะอยู่ในลักษณะที่ว่าผมพับจออยู่แบบนี้ไม่กางออกมาตรงนั้น แล้วก็พอมาถึงนาทีที่ 25 กับตัวของแบตเตอรี่ K&F นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็ทำการทดสอบเหมือนเดิมเลยครับ ก็คือเอ้ยลองวัดอุณหภูมิดูซิซึ่งอุณหภูมิเนี่ยกลายเป็นว่าพอมาถึงก้อนที่ 3 นะครับ ตรงนี้เราไม่ต้องห่วงแล้วครับว่ามันจะมีเรื่องของความร้อนสะสมเยอะขนาดไหน เพราะว่าเฉลี่ยพอมาถึงตัวของ K&F แล้วเนี่ยเราเห็นค่าเฉลี่ยแล้วครับว่ามันก็พอๆกันหมดตรงนั้นก็คือตัวของด้านหลังจออยู่ที่ 40 ด้านหลังเครื่องอยู่ที่ประมาณสัก 50 อะไรแบบนั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องปกตินะครับ สิ่งที่เราสังเกตได้อย่างหนึ่งตอนที่เราทำการทดสอบตัวของแบตเตอรี่ K&F Concept อันนี้นะครับ อาจจะเป็นจังหวะที่ว่าพอทดสอบต่อเนื่องมาเนี่ยเราใช้ตัวของการทดสอบตัวของ K&F เป็นก้อนสุดท้ายในช่วงนั้นเนี่ยก็คืออุณหภูมิในห้องมันน่าจะลดมาอยู่ประมาณหนึ่งและมันทำให้ตัวของระดับตัวที่บอกความร้อนกับตัวกล้องเนี่ยมันอยู่ในระดับแค่แบบว่าไม่เกินแบบว่าขีดที่ 3 เท่านั้นครับอยู่ที่แบบ1ขีด2ขีดอะไรแบบนั้นนะครับแต่คือเวลาที่เราวัดอุณหภูมิก็หลังจออยู่ที่ 42 ด้านหลังเครื่องอยู่ที่ประมาณ 50 อันนี้ก็คือใกล้เคียงของเดิมนะครับแล้วก็ตัวของขีดระดับแบตเตอรี่ของตัวแบตเตอรี่ K&F นะครับจะสังเกตได้ว่า ผมทำการทดสอบมาเนี่ยจนมาถึงช่วงนาทีที่ 25-26 เนี่ยตัวของระดับแบตเตอรี่ก็ยังอยู่ที่ 3 ขีดนะทุกคนอันนี้ผมก็ลุ้นมากว่า ตัวของแบตเตอรี่ K&F มันจะรอดหรือเปล่า มันจะยังใช้งานได้นานไหม ไม่ใช่ว่ามันจะเหมือนตัวของแบตเตอรี่ของ Kingma อะไรแบบนั้นนะทุกคน ทีนี้การทดสอบก็ดำเนินมาเรื่อยๆนะครับ จากที่เมื่อกี้เราอยู่ที่นาทีที่ 25 ใช่ไหมครับ ที่เราวัดอุณหภูมิเนี่ย ตอนนี้ก็คือมาถึงช่วงนาทีที่ 37 ทุกคน เป็นจุดที่ผมเห็นสังเกตได้ว่าตัวของระดับแบตเตอรี่มันลดลงไปแล้ว 1 ขีดทุกคนตัวของแบตเตอรี่ K&F นะครับตรงนี้จนกระทั่งผมมาดูนะครับ ในช่วงที่ครบ 1 ชั่วโมงเนี่ยตัวของแบตเตอรี่ของตัวของ K&F Concept เนี่ยก็ยังมาถึงได้ถึง 1 ชั่วโมง โดยที่ระดับแบตเตอรี่ก็ยังเหลืออยู่ 2 ขีดทุกคน ซึ่งในการทดสอบนะครับ อันนี้ผมต้องบอกกันนะครับว่าเวลาที่ผมทดสอบเนี่ยผมไม่ได้ใส่ตัวของแบตเตอรี่เข้าไปต่อเนื่องตลอดเวลานะทุกคน อันนี้เดี๋ยวใครจะคิดว่าหุยแบบนี้ผมแบบว่าลำเอียงให้กับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon หรือเปล่าในช่วงแรกที่แบบว่าผมทำการทดสอบตัวของแบตเตอรี่เป็นก้อนแรกนะของ Canon ตรงนั้น ในการทดสอบนะครับตรงเนี้ยผมจะมีจังหวะพักกล้องเป็นช่วงประมาณอย่างน้อยครึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากที่ทดสอบแบตเตอรี่ในแต่ละก้อนนะครับเพื่อให้อุณหภูมิในตัวกล้องมันลดลงมาอยู่ในระดับที่เป็นอุณหภูมิปกติเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 30 องศาเซลเซียสจึงจะใส่ตัวของแบตเตอรี่ก้อนต่อไปในแต่ละครั้งที่ทำการทดสอบนะครับ อันนี้ก็คือมั่นใจได้ว่าการทดสอบเนี่ยตัวกล้องมันสตาร์ทจากในอุณหภูมิปกติทุกครั้งที่ทำการทดสอบนะครับ ทีนี้กลับมาที่ตัวของแบตเตอรี่ของ K&F กันครับทุกคน พอผ่านมาถึงที่ช่วงนาทีที่ 60 หรือ 1 ชั่วโมงนะครับ จะสังเกตได้ว่าตัวของระดับตัวของอุณหภูมิความร้อนที่เป็นขีดๆเนี่ยก็คือ ผ่านมาแล้ว 60 นาทีก็คือขึ้นมาอยู่ที่ในระดับที่เลเวลที่ 5 ขีดครับตรงนี้ก็ แต่คือตัวกล้องก็ไม่ได้มีท่าทีที่มันจะร้อนจนมัน overheat แต่อย่างใดอันนี้ผมว่าคนที่ดูมาถึงตรงนี้ก็คงเห็นแล้วแหละว่าตัวกล้องมันไว้ใจได้ในการทำงานที่เป็นลักษณะแบบว่าเอ้ยมันไม่ได้เกิด overheat จนกล้องดับง่ายขนาดนั้นทุกคน พอมาถึงในจังหวะที่ 1 ชั่วโมง 7 นาทีทุกคน ตัวของระดับแบตเตอรี่หายไปอีก 1 ขีดก็คือกลายเป็นว่าเหลือที่แบตเตอรี่ 1 ขีด แล้วก็เป็นตัวของไอคอนแบตเตอรี่สีแดงกระพริบกระพริบแล้วทุกคนตรงนี้ ผมก็โอเค มาถึงตรงนี้ผมโอเคมากประทับใจมากกับตัวของแบตเตอรี่ K&F ที่เฮ้ยมันทำได้ยาวนานแบบว่า กำลังจะใกล้เคียงกับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon แล้วทุกคน ทีเนี้ยก็ปล่อยยิงยาวไปเลยครับว่าไอ้ที่เหลือตัวของแบตเตอรี่ที่มันกระพริบกระพริบสีแดงเนี่ยดูซิว่ามันจะไปได้ถึงเท่าไหร่นะครับ ปรากฏว่าตัวของแบตเตอรี่ของ K&F นะครับตรงนี้ผมสามารถลากยาวมาได้เรื่อยๆ จนถึงในระดับที่ 1 ชั่วโมง 18 นาทีทุกคน เหมือนกับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เลย ซึ่งที่เรา test แบตเตอรี่ของ Canon ไปเนี่ยก็คือ 1 ชั่วโมง 20 นาที ง่ายๆก็คือ 80 นาทีครับ ตัวของแบตเตอรี่ของ K&F เราสามารถทำได้มาถึงที่ 78 นาทีครับ แล้วก็จังหวะครับตอนนี้สำคัญมาก พอมาเป็นจังหวะที่มันแบตเตอรี่มันหมด แล้วมันจะต้องหายไปเนี่ยแบตเตอรี่พลังงานมันหมดเนี่ยมันยังขึ้นเตือนเหมือนกับแบตเตอรี่ Canon ครับ นั่นทำให้ตัวของไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกมายาวนานแบบเนี่ย70-80 นาทีเนี่ยที่เราทำการทดสอบเนี่ยมันยังอยู่ในตัวของ SD card ที่เราบันทึกอยู่ด้วยทุกคน มันไม่ได้หายไป มันต่างกับตัวของ Kingma ที่เราทำการทดสอบเนี่ยว่าจังหวะที่ตัวของแบตเตอรี่มันหมดอย่างที่บอกไปนะครับว่ามันวูบไปเลยมันแต่โหมันแทบจะไม่ได้เห็นหน้าจอไอ้ที่ขึ้นมาว่า change or แบบชาร์จแบตเตอรี่อันนี้เลยครับตรงนี้ อันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันครับ เรียกว่าจากที่ผมทำการทดสอบมาทุกคนแล้วก็ทุกคนเห็นกันแล้วเนี่ย ตัวของคุณสมบัติของแบตเตอรี่ของ Canon แน่นอนมันโอเคอยู่แล้ว อันนี้เป็นเส้นมาตรฐานว่ามันทำได้ที่ 80 นาทีในการใช้งานแบบว่าถ่ายงานต่อเนื่องแบบนี้ แล้วก็ตัวของแบตเตอรี่ K&F เนี่ย เรียกได้ว่าอยู่ในระดับเดียวกันนะ เพราะว่ามันห่างกันประมาณแค่2 นาทีเท่านั้นเองทุกคน อันเนี้ยถือว่าตัวของแบตเตอรี่ K&F เนี่ยไว้ใจได้ว่ามันมีตัวของ capacity ที่ทำงานได้ยาวนานเนี่ยเหมือนกับตัวของแบตเตอรี่ Canon เลยครับ ใครดูมาถึงตรงนี้ก็คงคิดว่าเฮ้ยแบบนี้เราซื้อตัวของแบตเตอรี่ K&F ดีกว่าใช่ไหมครับตรงนี้ โอเคว่าในเบื้องต้นเนี่ยมันสามารถมี performance ได้เหมือนกับตัวของแบตเตอรี่ของ Canon เพียงแต่ว่าเวลาที่เราซื้อตัวของแบตเตอรี่ที่เป็นของ third party ต่างๆ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ K&F ตัวของ Kingma หรือเป็นยี่ห้ออื่นที่ไม่ใช่ของทาง Canon มันจะมีจุดต่างเวลาที่ใช้งานจริงอยู่เรื่องหนึ่งทุกคน ถ้าเป็นตัวของแบตเตอรี่ Canon นะครับ อันนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูสดๆเลยนะครับ คือถ้าเราใช้แบตเตอรี่ Canon ที่มากับตัวกล้องเนี่ย เวลาที่ตัวของแบตเตอรี่มันหมดเนี่ย แล้วเราจะชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย เราสามารถที่จะทำการชาร์จแบตเตอรี่ผ่านทางตัวของ USB-C บนตัวกล้องเข้าไปทางให้กับตัวของแบตเตอรี่ที่อยู่ในกล้องได้เลยเดี๋ยวผมทำให้ดู เวลาที่เราชาร์จนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูสมมติผมเสียบเลยเนี่ยตัวของสถานะตัวของไฟแบตเตอรี่มันจะขึ้นที่ด้านหลังกล้องครับตรงเนี้ย ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ตัวของแบตเตอรี่ Canon มันสามารถทำได้ทุกคน แล้วก็เวลาที่เราเปิดดูตัวของ Status ตัวแบตเตอรี่ในตัวของเมนูในตัวกล้องนะครับ ถ้าเป็นตัวของแบตเตอรี่ของ Canon นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับเวลาที่เราเข้ามาที่ตัวของแบตเตอรี่ Info เนี่ยครับ อันเนี้ยครับ เวลาที่เราเข้าไปที่แบตเตอรี่ Info เนี่ย เราจะเห็นตัวของ Recharge Performance ตรงนี้ด้วยครับ แล้วก็ขึ้นเป็นตัวของ Scale มาว่าตัวของสุขภาพแบตเนี่ยมันเป็นยังไงอันเนี้ยเป็นตัวของแบตเตอรี่ของ Canon มันจะมีความสมบูรณ์ในการใช้งานนะครับ ว่าสามารถที่จะชาร์จให้กับตัวของแบตเตอรี่เนี่ยผ่านทางตัวของ USB-C เข้าตัวกล้องแบบนี้ได้เลยทุกคน แต่คือเวลาที่เราใช้ตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น Third Party นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมถอดแล้วผมใส่ให้ดูเลย ผมถอดตัวของแบตเตอรี่ Canon นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ใส่ตัวของแบตเตอรี่ของ K&F เข้าไปนะครับ ตรงนี้ เนี่ยครับ ปึ๊บ โอเค ตอนนี้ผมใส่ตัวของแบตเตอรี่ K&F เข้าไปอย่างที่เห็นกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็เวลาที่จะทำการชาร์จให้กับตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น third party แบบนี้เดี๋ยวผมทำให้ดูเลยครับ ก็คือมันจะไม่สามารถชาร์จได้ทุกคน อันนี้ผมเสียบเลยนะ ตัวของ Type C เข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ มันจะไม่ขึ้นสถานะการชาร์จมาที่ด้านหลังกล้องถ้าเราใช้ตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น third party ยี่ห้ออื่น ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตาม ผมลองทั้งตัวของ K&F ทั้งตัวของ Kingma ก็คือเหมือนกัน ไม่ขึ้นสถานะชาร์จให้กับตัวของที่เป็นตัวของแบตเตอรี่ที่อยู่ในตัวกล้องแบบนี้ แต่คือเวลาที่เราเปิดตัวของกล้องออกมาเนี่ยเราเปิดใช้งานเนี่ยมันจะเห็นเป็นไอคอนที่รู้ว่าเราใช้ไฟจากภายนอกเนี่ยมาเลี้ยงตัวกล้องอยู่ อันเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องแจ้งให้ทราบนะครับว่าถ้าจะใช้ตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น third party ไม่ว่าจะยี่ห้ออะไรก็ตาม มันจะมีปัญหานี้ว่าจังหวะที่แบบรีบๆ แล้วเราอยากชาร์จผ่านทางUSB-C บนกล้อง มันจะไม่สามารถทำงานได้ครับ ส่วนเรื่องของตัวแบตเตอรี่ Info ก็เช่นกันครับ เวลาที่ใช้งานตัวของที่เป็นแบตเตอรี่ third party มันจะไม่เห็นข้อมูลในส่วนของตัว Recharge Performance จะไม่เหมือนตัวของแบตเตอรี่ Canon ก้อนแรกที่เราทำให้ดูนะว่ามันจะมีเหมือนแบบว่าสุขภาพแบตให้ดู 2-3 ขีดตรงนี้เนี่ยว่าตัวของแบตเตอรี่ Health เนี่ยมันเป็นยังไง อันเนี้ยก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นข้อแตกต่างนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนี้นะครับทำให้นะครับถ้าใครจะซื้อตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น third party เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นตัวของ K&F หรือยี่ห้ออะไรก็ตามจำเป็นที่จะต้องซื้อตัวของแท่นชาร์จมาด้วยนะทุกคน เพราะไม่อย่างนั้นถ้าเราซื้อแค่แบตเตอรี่เดียวๆ เราจะไม่สามารถชาร์จแบตเตอรี่ให้กับตัวของแบตเตอรี่ที่เป็น third party ได้เลย เพราะว่าเราไม่สามารถชาร์จผ่านทางกล้องได้แบบนี้นะครับ ถ้าจะซื้อนะครับตรงเนี้ยให้ซื้อที่เป็นเซตเดี๋ยวผมทำลิงก์ไว้ให้ในตัวของ YouTube Shopping นะครับ ก็คือให้ซื้อเป็นเซตไปเลยครับตัวของแบตเตอรี่ของ K&F เนี่ยตัวของ LP-E17 2 ก้อน พร้อมกับตัวของแท่นชาร์จไปเลยอันเนี้ยโอเคมากนะครับแบตเตอรี่ที่ใช้กับตัวของ PowerShot V1 เนี่ยก็คือมันคือรหัสตัวของ LP-E17 เนี่ยมันสามารถใช้งานกับตัวของกล้อง Canon รุ่นอื่นๆได้ด้วยนะทุกคนไม่ใช่แค่ตัวของ V1 นะครับถ้าใครที่เข้ามาดูเนี่ยแล้วใช้ตัวของกล้อง Canon ที่เป็นรุ่นดังนี้นะก็คือโอเคตัวของ PowerShot V1 นะครับตัวของ EOS R50 R50V ตัวของ EOS R10 ตัวของ EOS R100 แล้วก็ตัวของ EOS R8 เหล่านี้เนี่ยใช้ตัวของแบตเตอรี่รุ่นเดียวกันนะครับก็คือตัวของ LP-E17 ก็อาจจะอ้างอิงคร่าวๆสำหรับคนที่ใช้กล้องอื่นก็อาจจะอ้างอิงคร่าวๆจากตัวของการทดสอบที่ผมทำกับตัวของ PowerShot V1 ไปได้ว่าถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่เป็น third party เนี่ยยี่ห้อไหนเป็นยังไงเนี่ยอันนี้ก็ดูเป็น guideline คร่าวๆได้นะครับซึ่งในการทดสอบนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีคนสงสัยนะครับว่าเอ๊ะอยากรู้อ่ะพี่กั้งว่าแบบถ้าเอาไปใช้กับตัวของการถ่ายวิดีโอที่เป็น 4K 50 เฟรมหรือ 60 เฟรม per sec เนี่ยเรื่องของอายุการใช้งานที่แบบว่าโหยมันถ่ายต่อเนื่องได้ยาวนานแบบนี้ถ้าเป็น 4K 50 เฟรม 60 เฟรมเนี่ยมันใช้งานได้เหมือนกันไหมนะครับตรงนี้จริงๆผมก็มีการทดสอบแต่คือผมจะไม่ได้ทำการทดสอบ serious เท่ากับตอนที่เป็น 4K 25 เฟรมไม่ test เป็นทางการแล้วกันแต่คือมี test แบบว่าหลังจากนั้นเนี่ยก็คือก็ลองปล่อย run ดูนะครับใช้ตัวของแบตเตอรี่เนี่ยของ K&F ของ Canon ดูว่ามันได้ผลลัพธ์ประมาณเท่าไหร่นะครับในอุณหภูมิที่ว่าที่ผมไม่ได้ serious เพราะว่าผมอยู่ในห้องแอร์แล้วก็เปิดให้มัน run ไปเรื่อยเนี่ยก็คือปรากฏว่าสามารถที่จะบันทึกวิดีโอนะครับที่เป็นตัวของ 4K 50 เฟรมในตัวของ bitrate สูงสุดเนี่ยได้อยู่ที่ประมาณ 70 นาทีครับตรงนั้นก็จบกันไปแล้วนะครับกับการทดสอบตัวของแบตเตอรี่ที่ใช้งานคู่กับตัวของกล้อง Canon PowerShot V1 ก็ทำให้เห็นกันเลยว่าตัวของแบตเตอรี่แต่ละยี่ห้อทำได้แบบไหนนะครับตอนต่อไปที่เกี่ยวกับตัวของกล้อง Canon PowerShot V1 นะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือเรื่องของอุปกรณ์เสริมที่ใช้กับตัวของกล้อง PowerShot V1 ตัวนี้ครับว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างและผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวว่ากันในวิดีโอถัดไปเกี่ยวกับตัวของกล้อง Canon PowerShot V1 ครับส่วนตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ